สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม พอดีพี่กำลังจะแพ็คของส่งคุณลูกค้าที่ชลบุรีครับ ก็เลยถ่ายตัวจริงมาดูกันอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับ ตัวนี้มันเป็นนาฬิกาผู้ชายครับ เน้นใช้งานง่ายๆ กันน้ำระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้านะครับ พอดีคุณอาไม่เรียกคุณอาก็ได้เพราะฟังเสียงรู้แล้วน่าจะอายุมากนะครับแกโทรมาสั่งสินค้าตัวนี้ไปนะครับ หน้าปัดเป็นสีน้ำเงินกรมท่านะครับผมเดี๋ยวดูนิดนึงหน้าปัดมันจะเป็นลายๆนิดนึงนะครับเป็นรูปเป็นลายตารางนิดนึงเนี่ยอันนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ตัวเรือนกับสายเป็น stainless steel นะครับผมมีวันที่บอกด้วยนะครับกันน้ำในระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้านะครับขนาดตัวเรือนนี้ขนาดมาตรฐานทั่วไปประมาณ 42-43 มิลลิเมตรนะครับไม่รวมมะยมนะครับบอกวันที่ด้วยเป็นนาฬิกาใช้ถ่านใช้งานง่ายๆครับถ่านหมดก็เปลี่ยนถ่านได้ตามร้านทั่วๆไปครับเพราะเบอร์ถ่านเป็นเบอร์ธรรมดานี่เองนะครับเนี่ยอันนี้ฝาหลังนะครับ สายนะครับผมดูบนมือพี่นิด ดูบนมือพี่นิดนึงนะครับ นะครับขออนุญาตนะครับประมาณนี้นะครับบนมือ นะครับเห็นนะมันเป็นสีน้ำเงินกรมท่าไหมครับลายๆนิดนึงนะครับผมสวยดีนะครับผม ที่ปลายเข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำด้วยนะครับผมดูหลายมุมก่อน เป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์มาครบๆเลยนะครับผมเนี่ยลายสายนะครับ สนใจยังไงนะครับรบกวนทักมาในไลน์ข้างบนนะครับหรือเบอร์โทรก็ได้ถ้าทำไม่ถูกก็ add ไลน์ทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่แล้วกันนะครับเดี๋ยวให้คำแนะนำให้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อไปรอบ 2 ทุ่มนะครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ